ถ้าเอาเนื้อหาเพียวๆนะ มันมีความหลอนนะเพื่อนๆ คล้ายแนวแบบของจุนจิอิโต้ แต่มันอาจจะมีสะดุดอะไรนิดหน่อยระหว่างอ่านอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เราชอบที่สุดนะ ในเล่มจะเป็นตอนชุดใหม่ที่ทิ้งปมไว้ให้คิดต่ออย่างน่าขนลุก
รีวิวและบทวิเคราะห์ฉบับนี้นะคะ เป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของเกาลัดที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ชี้นำชักจูงแต่อย่างใด เพราะว่าทุกความคิดเห็น ทุกความรู้สึกของเราเนี่ยก็ย่อมแตกต่างกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง เพราะเราไม่ได้บอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของสากลโลกแต่อย่างใดค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เราจะมารีวิวเรื่องสั้นในซอกหลืบค่ะ การ์ตูนที่ดีที่ผิดที่ไปนิดนึงค่ะ เรื่องสั้นในซอกหลืบนะคะ ก็เป็นการ์ตูนที่แต่งโดยบก.หนวด Gamemag นะที่เป็นเหมือนอาจารย์ที่สอนเกาลัดเขียนหนังสือ และนี่ก็เป็นอีกผลงานการเล่าเรื่องของบก.หนวดผ่านภาพวาดของคุณเฉลิมพลอิ่มอ่อง รีวิวตรงนี้นะคะ ต่อให้เป็นพี่เกาลัดก็ไม่เกรงใจนะจ๊ะ <laughs> โหดจัง เรื่องสั้นในซอกหลืบนะคะ ก็เป็นการ์ตูนสั้นจบในตอน สิบเอ็ด ตอน ที่เล่าเรื่องราวบริบทต่างๆของคนในสังคมผ่านองค์ประกอบแบบสิ่งละอันพันละน้อย ทั้งเรื่องความเชื่อวิทยาศาสตร์นิดนึงไสยศาสตร์นิดนึง เอามาเป็นส่วนร่วมในการเล่าเรื่อง การ์ตูนเล่มนี้เนี่ยหลายเรื่องมีเนื้อหาที่ดีนะ แต่ด้วยความที่เกาลัดเข้าใจนะคะว่าผู้เขียนน่ะ ต่อจากนี้ไม่มีศิษย์อาจารย์ไม่มีพี่น้องแล้ว <laughs> อยู่ในฐานะผู้ผลิตสื่อกับผู้เสพนะ เกาลัดเข้าใจว่าผู้เขียนน่ะเขาพยายามจะสร้างให้เป็นการ์ตูนตลก แต่มันอาจจะไม่ได้ตลกบางบางมุกอะไรเงี้ย เรื่องราวที่เล่าผ่านมาการ์ตูนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องสั้นหักมุมชั้นดีนะ เป็น เรื่องเรื่องสั้นที่หักมุมอะ มากกว่านะคะ ทำไมเกาลัดถึงให้ว่า ชั้นเกือบดีถ้าเอาเนื้อหาเพียวๆนะ มันมีความหลอนนะเพื่อนๆ คล้ายแนวแบบของจุนจิอิโต้ แต่มันอาจจะมีสะดุดอะไรนิดหน่อยระหว่างอ่านอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เราชอบที่สุดนะ ในเล่มจะเป็นตอนชุดใหม่ที่ทิ้งปมไว้ให้คิดต่ออย่างน่าขนลุก หรืออย่างตอนโรงเรียนของหนูก็มีความอื่นๆเข้ามาแนวเดียวกับเรื่อง กาฝากที่บางเพลง แล้วส่วนเนื้อหาอะไรที่สะดุดก็คือผู้เขียนเขาพยายามใส่มุกตลกลงไปในหลายๆเรื่อง ถ้าในความคิดเห็นส่วนตัวของเราคือถ้าผู้เขียนเนี่ยเดินไปในแนวเป็นเรื่องสั้นสยองขวัญแบบหักมุมอะไปเต็มตัวเลยแล้วก็เติมความหดหู่นิดนึงอะก็รัฐว่าไม่แพ้เรื่องสั้นหักมุมในหลายๆเรื่องของนักเขียนคนอื่นเลยนะ ส่วนนี้ก็เราเข้าใจนะเนื่องจากว่าเกาลัดรู้จักผู้เขียนเป็นการส่วนตัวไง คือพี่โต้งอ่ะเขาจะเป็นคนที่มีทัศนคติในแง่บวกเวลาเขาสร้างงานเขาอะไรเงี้ยเขาจะชอบอยากได้รอยยิ้มจากผู้อ่านมากกว่า ให้ผู้อ่านมานั่งอ่านแล้วแบบสลดหดหู่อะไรเงี้ยก็ทำให้ส่วนที่ดีที่สุดของการ์ตูนชุดนี้เนี่ยอาจจะแบบว่า มันอาจจะมีแบบ มุกตลกบางอันคนอื่นอาจจะไม่ตลกอะไรเงี้ยแต่เราอาจจะตลกก็อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ ประเด็นที่สองรูปประกอบนะ รูปประกอบเนี่ยเขาก็มีความเป็นการ์ตูนไทยอ่ะ อันนี้ก็เป็นข้อดี ข้อดีตรงเนี้ยมันก็ มีการ ไม่ได้เล่าเล่าไปกับ เนื้อหาคืออาจจะแบบภาพใสกว่าแล้วก็เหมือนการ์ตูนแก๊กอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้ภาพบางช็อตเนี่ยไม่ถึงเนื้อหาที่ผู้แต่งอ่ะเขากำลังจะสื่อไง มันก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกกลางๆเวลาอ่าน เวลาบางครั้งเราจะอินก็อาจจะไม่อินหรือจะไม่อิน บางอันก็อินอะไรอย่างเงี้ย นะคะถ้าเนื้อหาเดียวกันเนี่ยได้นักวาดที่เขาเน้นงานอาร์ตไปเลยอย่างเงี้ย มันก็อาจจะช่วยหรือว่าลายเส้นอาจจะดูแบบ เอ่อเป็นสยองขวัญหักมุมไปเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็จะช่วยให้เนื้อหาตรงเนี้ยมันก็หนักแน่นมากขึ้นนั่นเอง โดยรวมในมุมของเกาลัดนะ คือเกาลัดว่ามันก็เป็น เรื่องสั้นในซอกหลืบเนี่ยจัดว่าเป็นการ์ตูนหักมุมดีกว่าในบริบท ไทยๆที่ดีอีกเรื่องนึงอะ โดยการที่เน้นการเล่าไม่ซับซ้อนแต่ก็จะมีความซ่อนความแข็งใจไว้ให้ในหลายตอน ก็เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบแบบพล็อตแบบหักมุมอะค่ะก็อ่านเพลินๆย่อยง่ายแล้วก็ไม่หดหู่ ก็แล้วจะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งในหนังสือการ์ตูนที่ควรอ่านนะ แม้ว่า มันอาจจะผิดที่ผิดทางไปบางส่วนอะไรเงี้ยนิดเดียวเท่านั้นเองจริงๆค่ะ เพราะว่าในโลกความเป็นจริงเนี่ยบางสิ่งก็ยากเกินอธิบายนะ เรื่องสั้นในซอกหลืบสำนักพิมพ์เกมฟิกสองร้อยหน้านะคะลองไปอ่านกันดูจ้า
สำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ